เมื่อคิดทำสงคราม ต้องมากด้วยเล่ห์กล แล้วรุกรบแบบไหนจึงจะเป็นผู้พิชิต เรียนรู้ความสำเร็จของเหล่าผู้ชนะ จากกลศึกอันน่าทึ่งและพลิกแพลงในสนามรบ กับ Strategy War กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล อำพรางเพื่อลวงหลอกฝ่ายตรงข้าม แล้วฉวยโอกาสช่วงชิงมาซึ่งชัยชนะ แผนการของเฮ่อเร่อปี้ เฮ่อเร่อปี้ ขุนพลแห่งราชวงศ์สุย ในช่วงคริสตศักราช 581 ถึง 618 ได้ใช้ความเข้าใจผิด และการวินิจฉัยที่ผิดพลาดของข้าศึก โจมตีข้าศึกให้พ่ายแพ้ไปอย่างสะดวกง่ายดาย ในช่วงเวลานั้นเป็นปลายสมัยของราชวงศ์เหนือใต้ ในช่วงคริสตศักราช 420 ถึง 589 เมื่อราชวงศ์สุยนำทัพเข้าโจมตีรัฐเฉิน ราชวงศ์สุยถือเมืองฉางอัน หรือเมืองซีอันในปัจจุบันเป็นเมืองหลวง ยึดครองพื้นที่ทางภาคเหนือของแม่น้ำฉางเจียงไว้ ส่วนรัฐเฉินมีนครหลวงอยู่ที่เมืองเจี้ยนเย่ หรือนครนานกิ่งในปัจจุบัน ครองพื้นที่ฝั่งใต้ของแม่น้ำฉางเจียง ฉะนั้นเมื่อราชวงศ์สุยต้องการจะตีรัฐเฉินจำเป็นที่จะต้องฝ่าข้ามแม่น้ำฉางเจียงไป ขุนพลเฮ่อเร่อปี้ ซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นกองทัพหน้าในการรบฝ่าข้ามแม่น้ำฉางเจียง ได้สำรวจชัยภูมิแม่น้ำฉางเจียง เพื่อกำหนดกลยุทธ์การเดินทัพ โดยขั้นแรกได้ส่งกองสอดแนมไปซื้อเรือของชาวบ้าน แล้วนำขึ้นไปซุกซ่อนที่ต้นแม่น้ำเพื่อเตรียมใช้ขนทหารข้ามแม่น้ำ จากนั้นได้แบ่งทหารเป็นสองกอง แยกไปทางเหนือและใต้ของแม่น้ำ โดยทางเหนือซึ่งมีกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก มีลำธารและคุ้งน้ำวกวน ซึ่งยากที่จะข้ามฝั่งไปได้ นั้นได้ซุ่มซ่อนกองทหารและเรือจำนวนมากเอาไว้ ส่วนทางใต้ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงฉางอัน กระแสน้ำไม่แรง มีท่าเรือ นั้นขุนพลเฮ่อเร่อปี้ทำทีเป็นนำทหารจำนวนน้อย และเรือผู้พังจำนวนหนึ่ง ไปทำทีตั้งค่ายให้ฝ่ายตรงข้ามแลเห็นอย่างชัดเจน จากนั้นขุนพลเฮ่อเร่อปี้ก็ทำทีชักธงรบ สั่งยกทัพข้ามแม่น้ำหลอกล่อกองทัพรัฐเฉินที่เตรียมพร้อมรบอย่างเต็มที่ แต่พอฝ่ายตรงข้ามยกทัพออกมาต่อสู้ ขุนพลเฮ่อเร่อปี้ก็สั่งการให้ทหารฝ่ายตัวเองถอยทัพทันที ขุนพลเฮ่อเร่อปี้กระทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ครั้งแล้วครั้งเล่า ทหารของรัฐเฉินแม้จะรู้ว่ากองทัพสุยเมื่อชุมนุมพลแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะบุกข้ามแม่น้ำมาได้ทุกเวลา แต่ก็มิได้ระมัดระวัง ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่เห็นจนชินตา นานวันเข้า ขุนพลเฉินซูเป่าของฝ่ายรัฐเฉินได้บอกกับบรรดาแม่ทัพนายกองของฝ่ายตัวเองว่า กองทัพสุยมีทั้งเรือและกำลังพลน้อย เห็นฝ่ายเราตั้งค่ายเข้มแข็ง จึงไม่คิดจะข้ามแม่น้ำมาแน่ๆ ในที่สุดเมื่อทัพของราชวงศ์สุยเห็นกองทัพทางฝ่ายตรงข้ามละเลยหย่อนยานต่อการระมัดระวัง กองทัพที่อยู่ทางเหนือแม่น้ำซึ่งได้รับคำสั่งให้ซ่อมแซมและต่อเรือเพิ่มอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ก็ได้โอกาสที่รอคอยมาเนิ่นนาน พอตกค่ำหลังจากนำทัพไปฝึกซ้อมแปรขบวน ขุนพลเฮ่อเร่อปี้จึงได้นำกองทัพจากทางใต้ขึ้นไปสมทบกับกองทัพส่วนใหญ่ที่รออยู่ทางเหนือ เพื่อรวมกำลังพล แล้วยกทัพบุกข้ามแม่น้ำฉางเจียงในช่วงกลางดึกทันที ด้วยเหตุนี้กองทัพรัฐเฉินซึ่งเอาแต่ตายใจและไม่ได้เตรียมเฝ้าระวังภัย จึงได้ถูกเข้าโจมตีจนแตกพ่ายพากันหนีเอาตัวรอด และความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงนี้เอง อีกไม่นานต่อมาขุนพลเฮ่อเร่อปี้ก็ได้นำทัพรัฐสุยเข้ายึดนครเจี้ยนเย่เมืองหลวงของรัฐเฉินเอาไว้ได้อย่างง่ายดายในที่สุดด้วย